ยังไลฟ์ได้นะครับแต่ผมไลฟ์ไม่ได้เลยบอลไม่จบ นะครับ คือไทยเนี่ยต้อง ไทยต้องได้แชมป์อย่างเดียวถ้าไม่ได้แชมป์เนี่ยคือจะจะถูกปรามาสมาก ที่ไทยหลังๆไม่ค่อยได้แชมป์นะครับพูดบอลกันเนาะรอเพื่อนมาดูนะครับ เพราะว่าไทยไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ ไทยไม่ค่อยได้ซ้อมทีมอื่นเขาซ้อมมาก แต่ไทยเนี่ยไม่ได้ซ้อมเลย หมายความว่าไม่ได้เข้าทีมเพิ่งเก็บตัว เพิ่งเก็บตัวบางคนเตะมาแล้วค่อยมาก็มี มันก็ถูกปรามาสนะครับแล้วก็ไม่เคยมาเต็ม พอมาดามแป้ง นะไม่รู้มาดามแป้งรู้จักมาดามลาเต้ป่ะมาดามแป้งมาเป็นผู้จัดการทีมเนี่ย มันเป็นโอกาสที่แกเนี่ยนะขอดึงคน ไทยนักเตะไทยเก่งๆที่อยู่ต่างประเทศเช่น ญี่ปุ่น บางคนอยู่เลสเตอร์ เป็นครั้งแรกที่รวมกันได้แต่มันมีปัญหาคือ มัน มาแล้วก็ มาแล้วก็เตะเลยเนี่ย แค่มา ซ้อมเดาะบอลนะฮะแล้วมาแล้วก็ต้องมาเก็บตัวอีก กักตัวอีกประมาณนี้นะ เขาก็เลยดูถูกไทยว่าเออคนเก่งจริงแท้ไม่น่าจะเล่นเป็นระบบ นะครับ ประเทศไทยจึง drop ลงนะครับ เป็นแชมป์ห้าสมัยมากที่สุดแต่หลังๆมานี่หายจ้อยไปเลยนะครับ เพราะว่า ลีกเราแข็งแกร่งในอาเซียนแต่ว่ามีปัญหาเรื่อง การปล่อยตัว นะครับ แล้วก็ การซ้อม นะครับ ไทยจึงเป็นจุดอ่อนในเรื่องนี้เลยก็คือเล่นไม่เป็นทีมเล่นก็เละเทะ ก็ถูกปรามาสนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นครั้งแรกที่ คือไทยต้อง ก้าวข้ามถ้าจะให้ ให้เก่งต้องก้าวข้าม นะครับ สวัสดีครับบรรดาและทุกท่านนะครับ ต้องก้าวข้ามคือเตะยังไงก็ต้องมั่นใจว่าชนะทุกชาติในนี้ก่อนจึงจะ ไประดับเอเชียนะครับ เหมือนญี่ปุ่นครับที่เขามาเก่งวันนี้ เพราะญี่ปุ่นจะ หนึ่งมุ่งมั่น หนึ่งทำให้ลีกประเทศแข็งแรงสองส่ง นักเตะของเขาออกไปอยู่ในยุโรปครับ มันก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะทำให้ เมื่อกลับมาแล้วมันแข็งแกร่งมีลูกเล่นมี ไปมีประสบการณ์มากมายซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เรียกนักเตะที่ไปเตะอยู่ต่างชาติมารวมทีม ไม่เคยฟูมฟูลทีมนะครับ ดังนั้นวันนี้ก็สะใจกันทั้งประเทศนะ นะครับ มาส่งเสียงทุกคนเออนะครับสะใจกันทั้งประเทศนะครับ เมื่อ เตะแล้วเออเวลา <laughs> เวลา ไม่ได้ขึ้นเลยเวลาวันนี้นะครับก็เลยต้องขึ้นนะต้องขออภัยนะครับ ส่วนเรื่องที่เราจะเล่าเนี่ยมันก็จะค่อยๆเลาะไปนะ ผมว่าทุกคนตาสว่างหมดแล้วนะครับ นะครับ คุณอารีวันคุณมาร์ค คุณเครือวันนะครับ นะครับ คุณเครือวันทิชานะครับ member ของเรานะครับแล้วก็คุณปุ้ยนะครับ ไม่เบื่อไม่เมากันเออเออขอบคุณมากคุณปุ้ยนะนะแสดงว่า เป็นคอบอลเหมือนกันนะ คือตอนนี้ผมจะรอคนที่ไปแปลไปแปลอาเซียนเนี่ยนะทั้งหมดเนี่ย <laughs> มันจะมีพวกขี้โม้ขี้อะไรทำนองนี้ นะครับ บางคนบอกว่าโอ้โหขอบคุณคนไทยมากนักเตะไทยที่ทำให้โลกสงบ <laughs> เพราะว่าเวียดนามเขาเขาจะมีเกรียนขี้โม้เขาจะ เขาได้เป็นแชมป์สองครั้งแต่หลังๆมาเนี่ยเขาได้โค้ชคนนี้มาเนี่ย ปาร์คคังชอ แล้วดูดีเลยนะแต่วันนี้ดูไปแล้ว เหมือน เหมือนเขาจะ เหมือนเขาจะเกรงๆเรื่อยทำนองนี้นะ นะครับ แต่เขาก็พยายามนะแต่ว่าเขาไม่เคยแพ้นะ ตั้งแต่มีโค้ชคนนี้เขาไม่เคยแพ้ใครเลยนะในอาเซียนเนี่ย เขาเขาก็โม้ได้นะครับ คือไม่เคยแพ้ไทยแหละ มีแต่ชนะกับเสมอนะครับ ประมาณนั้นนะแต่วันนี้เขาเป็น ตั้งแต่คุมทีมมาเขาแพ้ครั้งแรกในชีวิตของเขาที่คุมทีมเวียดนาม มันก็มีเรื่องให้ดราม่าเยอะ สนุกดีผมจะชอบไปอ่านยูทูบเบอร์ที่เป็นสายบอลนะครับ ซึ่งผมสามารถทำได้นะ ก็โอกาสหน้าแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นไปได้คือเอาทุกเรื่องนะครับ นะ ขอบคุณมากครับ มาอ่านชื่อต่อนะครับ คุณเพ็ญศรีนะครับคุณวันชัยคุณหวานใจคุณอริยาคุณ เม็กใช่ไหมฮะนะครับ คุณอาริอาคุณอาริวันบอกว่าวันนี้อาจารย์หน้าขาว ใสหล่อโอ้โหนะฮะ แม่นะฮะของเขาดีนะฮะของเขาดีนะครับ นะครับ อ่านะครับสวัสดีครับแอดลำน้ำมาแล้วนะครับสวัสดีครับผมนะฮะคุณรัตศรีสวัสดีครับ คุณเจ้าจันนะครับคุณสายพินคุณเล็กๆนะครับ คุณเบรนเดนนะครับริมใช่ไหมฮะสวัสดีครับผมนะฮะ เมื่อวันนี้เจอด่านเพลงอินเดีย <laughs> อ๋อ อินเดียนี่เขาเขาขยันทำเพลงนะ มันก็ยังไงฟังเพลงอินเดียมันก็ไม่ มันก็ก็ไม่เข้าหลักสากลสักทีนะ อินเดียเขาจะมีค่านิยมในการ เล่นเพลงในทำนองของเขาอยู่อย่างเดิมนะ เขาไม่มี rock and roll <laughs> เขาไม่มีป๊อป เขามีป๊อปแต่เพลงเขาเป็นแบบ อย่างนี้นะ นะครับ ทีนี้เพลงเขาจะยาวมากนึกถึงการวิ่ง วิ่ง รอบภูเขาได้ทั้งลูกนะฮะ นะครับ ถ้าใครเจอนี่โอ้โหนะยาวนะ นะคุณ ทัศชนกนะครับนะฮะคุณจิตจิตมาดามนะครับแล้วก็มาดามนะครับคุณรมเย็นนะครับ โอเคนะครับร้อยกว่าท่านก็โอเคแล้วนะเพราะว่าช่วงนี้ จุ๊ปู่ก็ยังไม่ลงนะครับแล้วก็ ทีม ลุงพลก็เพิ่งมาถึงบ้าน ก็ไลฟ์สดกันอยู่นะครับแต่ผมถ้าไม่ขึ้นตอนนี้ผมก็ ก็เอาเท่าที่ได้นะครับนะฮะเอาเท่าที่ได้ ก็แสดงว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปก็ถือว่าภารกิจหนึ่งของลุงพลในการทำภารกิจ มันเป็นการคล้ายๆว่าถ้า ถ้าเป็นบริษัทเนี่ย ก็คือเป็นการ ให้กำลังใจให้การไปเที่ยว แต่อันนี้คือไป ไปทำบุญด้วยนะครับแล้วก็ท่องเที่ยวไปด้วยนะครับ ไปพักผ่อนหย่อนใจให้คลายเครียดนั่นแหละครับ นะครับหรือไปชาร์จแบต นะครับ ผมชอบอย่างหนึ่งนะครับอันนี้บางท่านอาจจะไม่คิดนะ ลุงพลกับทนายสมเกียรติเนี่ย เขารู้ครับ เขารู้ว่าเพื่อนพี่น้องที่เป็นยูทูบเบอร์เนี่ย สายสายถ่ายนะ มีสายวิเคราะห์กับสาย สายติดตาม สายติดตามจะได้ จะได้ subscribe เยอะก็ตามครับเพราะว่าเขาอยู่ใน ในจุดของศูนย์กลางจักรวาลคือลุงพลเป็นศูนย์กลางจักรวาล ดังนั้นถ้าใครติดตามนั้นน่ะ ก็จะ มีผู้กดติดตามเยอะแต่ว่า มันก็มีปัญหาคือถ้าลุงพลไม่ขยับไปไหน ทุกคนก็ไม่มีงานทำ ไม่รู้จะ ถ่ายทอดอะไร เข้าใจไหมครับ ที่เห็น ทนายท่านบอกว่าเขาพยายามหางานหาให้ทุกคนจัดอีเวนต์จัดอะไรทำนองนี้เพื่อให้ทุกคนจะได้ถ่ายทอด การที่ลุงพลขยับขยายขยับขยื่นไปไหนแล้ว มีการไปร่วม ไปร่วมบุญร่วมอะไรทำนองนี้ มันก็จะทำให้สร้าง เป็นอาชีพครับ ยูทูบเบอร์เป็นอาชีพ ดังนั้นถ้าเขามีภาพให้จับอยู่ตลอดเวลามันก็จะโอเค อันนี้ผมเข้าใจเลยนะ ผมเข้าใจสายสายถ่ายนะครับ สายถ่ายชีวประวัติเอาครับ การเคลื่อนไหวของลุงพลทำให้ลุงพล จะต้องทำให้คนอื่นมีมีงานทำมีรายได้ หรือนานๆท่านทนายท่านก็จะมีเมตตา หาจัดอีเวนต์ต่างๆให้ทุกคนได้มีงานทำ พอเห็นวัตถุประสงค์แล้วนะครับ นะฮะ ดังนั้นถ้าใคร มีรายได้จากการถ่าย เรียกว่า ความเคลื่อนไหวของลุงพลป้าแตนทั้งหมด ถ้าลุงพลไม่ไปไหนไปไหนมันก็ งานก็ไม่มี นะครับ อันนี้ประเด็นสำคัญนะดังนั้นเราต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยนะครับว่า ทุกคนเนี่ย ต้องการถ่าย อะไรก็ได้เกี่ยวกับลุงพล ลุงพลจึงทิ้งทิ้งท่านเหล่านี้ไม่ได้ครับ นะครับ อันนี้พอเข้าใจแล้วนะครับว่า อืมยังไงเดีย แต่ถ้าสายพวกเราเนี่ยเราวิเคราะห์ได้ตลอดเวลา ขึ้นอะไรเราก็มาวิเคราะห์ได้ นะครับ เหมือนจะเหมือนปู่มุนีเนี่ยขึ้นได้ทั้งวันเลย ปู่มุนีขึ้นได้ทั้งวันเลยนะครับ เพราะปู่มุนีสามารถจับ ประเด็นใดๆมาพูดก็ได้ นะครับ นะฮะ สวัสดีครับคุณนิน่าคุณเรืองฤทธิ์คุณธนัน คุณ ทันณัฐมนใช่ไหมฮะนะครับ นะครับ คุณบุญยรัตน์ คุณอภิรมนะครับผมนะฮะ คุณคนต่างแดนนะครับคุณสุกันนานะครับสวัสดีนะครับคุณโสโสภาสวัสดีครับผมนะฮะคุณประวิทย์สวัสดีครับนะฮะ ดังนั้น อย่างที่นี้อย่างอีกอันหนึ่งนะครับแต่ต้องไม่คิดอะไรมากนะ คนที่ทำแบบ คอนเทนต์ มันไม่มันไม่ใช่คอนเทนต์คือมันถ่าย ถ่ายเรื่องราว นะครับ ของชีวิต ลุงพล ป้าแตนและครอบครัวนะครับ มันก็ต้องเจออุปสรรคอย่างหนึ่งที่ว่า ถ้าเราเห็น หลายคนมาถ่ายเนี่ยเราก็ต้องเลือกดูช่องหนึ่ง ถ้าใครเมตตาแต่ละคนก็อาจจะ มีสองมือถือก็อยากดูสองคนสามคนแต่ผมเชื่อเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านจะต้องกดดูช่องใหญ่ นี่นะครับปัญหามันอยู่เนี่ย เราไม่ได้กดดูช่อง ช่องเล็ก นะครับมันเป็นค่านิยม นะครับ ผมเคยเล่าทำให้ผมเห็นมุมนี้ก็คืออาจารย์ ผมขอ ผมขอคลิปอาจารย์ดูดอาจารย์ไปลงบ้างนะ เพราะว่าถ้าถ่ายทอดสดเนี่ย ผมช่องเล็กๆมันไม่ค่อยมีคนดู คนเขาก็จะเลือกดูช่องใหญ่ๆพอผมได้ยินปุ๊บผมก็เออ มันก็จริงนะ เหมือนพวกเราเห็นช่องปุ๊บเราก็จะดูช่องใหญ่ เราจะดูช่องใหญ่จริงๆนะครับ มันก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ นะ ยังไม่ยินดีต้อนรับเลยนะครับสวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับบางทีท่านอาจจะดู เรื่องนั้นเรื่องนี้ช่องนั้นช่องนี้อยู่นะครับ ถ้า ท่านแวะมานะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับก็ ไม่ขึ้นตอนนี้ก็ไม่ขึ้นไม่รู้จะขึ้นตอนไหนนะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบนะ พูดอีกทีก็คือผม ผมตามรอเชียร์ทีมไทยครับก็สะใจ <laughs> สะใจนะครับที่ สามารถเอาชนะทีมที่ ถูกยกว่าในระยะหลังเนี่ย เขาก็โม้เขาก็พูดเขาก็ทำอะไรทำให้เราต้องเออ เพราะว่าทีมไทยไม่เคยเอาจริงเอาจังทีมไทยไม่เคยฟูมทีมสักที ไปเมื่อไหร่ก็แพ้ไปเมื่อไหร่ก็ตกรอบมันก็หดหู่คนก็ไม่ค่อยเชียร์ทีมไทยคนก็รู้สึกว่ามองทีมไทยเนี่ยเก่งครับ ไกลเก่งอะเทคนิคดีแต่ว่าการรวมเป็นทีมความสามัคคีเนี่ยมีวินัยเนี่ย หลังๆมามันสู้ทีมอื่นไม่ได้ ความเก่งมีครับ บวกกับเทคนิคการเอาใจสู้ มันไม่เหมือนเดิม นะครับ จน เวียดนามขึ้นมาครองในความหมายว่าราชาแห่งอาเซียนนะครับ ทางบอลนะแต่วันนี้มันเลยสะใจครับทำให้คนไทยมา รักบอลไทยอีกครั้งหนึ่ง นะครับมันก็เลยฮึกเหิมอีกทีนะครับนะก็เลยไม่ได้ขึ้นนะครับ อ้าวนะครับ สิ่งที่ผมเขียนว่า ตาสว่างเนี่ยมันมาตาสว่างหลายรอบหลายหลายมุมนะครับคำผมว่าตาสว่างเนี่ย หลายคนยังเข้าใจว่า คนที่นอนนาคือคนดี หมายว่าดีเลิศประเสริฐศรีดีกว่าลุงพล เป็นคนที่ ดีพอที่จะ ดีเกินกว่าใครในในเรื่องเหล่านี้ นะครับประมาณนี้นะฮะ <laughs> มาแล้วทีมชาติผมนึกว่าผมดู ชอบเชียร์บอลไทยคนเดียวนะ นะครับ มันน่ามาเล่าโอ้ถ้ารู้อย่างนี้ผมเอามาวิเคราะห์ บอลก่อนเตะก็ยังดีนะ <laughs> นะ ตาสว่างในความหมายนี้คือผมเห็นแต่ละท่านขึ้นมาเนี่ยแสดงว่ามีมุมมองต่างๆว่าตอนนี้ลุงพลเจอเกาะแก่งอยู่คนเดียวครับ คนที่จะทำให้ลุงพลแย่ๆเนี่ยมีคนเดียวตอนนี้ คือคนหน้าขาว เอออาจารย์เมื่อวานก็มีคนหน้าขาวสองหน้าขาวสามเมื่อวานก็ปู่มุนีเจ้าปู่ก็หน้าขาว วันนี้ปู่มุนีก็หน้าขาว แม่ผมไม่ อย่าอย่าคิดนะว่าอาจารย์จะเล่นไม่เล่นครับไม่เล่นเดี๋ยวมันจะซ้ำมันจะซ้ำ นะครับ นะนะฮะ คนคนนี้อย่างที่ผมวิเคราะห์ไปหมดนะครับเขามีความ เขาไม่ได้ทำอะไรโดยพละการครับ แต่เขามีการ มีความคิดในหัวเขาตลอดว่าเขาจะทำอะไร นะครับ แน่นอนครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เขาทำคอนเทนต์ จากพลังความเกลียดชังลุงพล นะครับ เราก็เคยเกือบเชื่อเขาไปแล้วนะครับว่าว่าเขาจะมาช่วยลุงพลเรา พลาด เราพลาดรุนแรงมากครับ เราพลาดรุนแรงที่ไปเชื่อบุคคลนี้ว่าจะมาช่วยลุงพล เขาได้ทั้งเงินทั้งกล่องครับ ได้ความเชื่อใจจาก เอฟ ซี ลุงพลไปหมดเลย และตาสว่างต่อมาครับ คนที่เคย หรือยูทูบเบอร์บางคนที่ หลงก็เรียกว่าหลงในหลง หลงในหลงตอนนี้คง พูดอะไรไม่ได้มากแล้วครับ พูดอะไรไม่ได้มากหรอก นะครับ คือ อยากให้ใครก็ได้ครับ ที่กำลังปัจจุบันนะ ที่บอกว่าเอ้ยนั่นไม่ใช่คนนั้นไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่บอกว่าไม่ใช่ แต่เมื่อคุณหลงไปแล้วอ่ะ คุณหลงไปแล้วอ่ะ ทีนี้คุณอย่าเปลี่ยนได้ไหม คุณอย่าเปลี่ยนได้ไหม ให้คุณหลงแล้วหลงเลยได้ไหม คุณจะเปลี่ยนกลับไปกลับมาอีกได้ไหม มันจะเสียศักดิ์ศรี มันเสียคือมันเสียแล้วก็เสียไปเลย หรือถ้างั้นก็หยุดไปเลย อย่ามาพูดเรื่องนี้อีก นะครับหรือคุณจะด่าลุงพลก็ด่าไปเลย คือเอาให้มันแน่ๆเอาให้มันแน่ๆคือไหนๆมันก็ไปแล้วก็เอาให้มันเต็มที่ คุณจะต้องทำให้เหมือน คนหน้าขาวครับ คุณต้องฉลาดให้เหมือนคนหน้าขาวฉลาดถ้าคุณจะเดินตามคนหน้าขาวคุณต้องฉลาดเหมือนเขาที่จะ คือคุณต้อง ทิ้งอุดมการณ์ทั้งหมดคุณต้องตามเขาคุณต้องมีต้องปรึกษาเขาว่าทำยังไง คนทั้งหมดทั้งมวลเป็นแสนแสนสองแสนเนี่ย มากดติดตามพวกคุณซะ เออถ้าคุณจะทำเมื่อคอนเทนต์ในชาตินี้คุณแค่ต้องการคอนเทนต์ แต่ถ้าคุณไม่ทำคุณก็จะ ถึงขั้นอดตายนะ มันเครียดนะครับ พอคุณเครียดปุ๊บคุณก็ หลุด ควบคุมสติไม่ได้คุณก็ไปด่าไปประชด คือยิ่งทำยิ่งเสียเนี่ยเข้าใจไหมครับมันยิ่งทำยิ่งเสีย ยิ่งทำยิ่งเสียใครเครียดครับ เอฟ ซี ลุงพลไม่ได้เครียดกับพวกคุณละ เขาหลุดมาแล้วเขาตาสว่างมาแล้ว ทีนี้อยู่ที่คุณจะเครียด หรือคุณจะทำสนุกสนานไปผมก็ไม่ว่า เมื่อมันพลาดแล้วอ่ะคำว่าพลาดเนี่ยมันมาจากสติปัญญา นะครับ มันมาจากสติปัญญา นะครับ นะฮะ มันเป็นการวัด มันเป็นการทำให้เราเห็นสภาพ ของบุคคลได้ดีมากครับ ผมถึงบอกว่าคดีนี้มันทำให้เราเห็นอะไรที่เราไม่เคยเห็น อะไรที่เราไม่เคยรู้ ได้อ่านจิตใจบุคคลได้ออกหมดเลย จากพฤติกรรม นะครับจากพฤติกรรม นะฮะ มันเป็นรางวัลส่งท้ายปีเก่า ของพวกท่านจริงๆนะ ส่งท้ายปีเก่าของพวกท่านจริงๆนะครับ ก็สู้ๆต่อไปนะครับสู้ๆต่อไป นะครับ ก็ขอให้ปีใหม่ ท่านก็ได้ เจอสิ่งดีๆนะครับเจอสิ่งดีๆนะนะครับ แต่บุคคลคนนี้เนี่ยเขาฉลาดเกินนะเขาฉลาดเกิน ตอนนี้บอกได้เลยว่าเรื่องมันพลิกผันทั้งหมดตอนนี้ มันก็ไม่ได้พลิกมากนะ แต่สิ่งที่ทำให้ลุงพลต้อง ฟิวขาดบ้าง หรือไม่ถึงกับฟิวขาดนะ แต่คนคนนี้ เอาเป็นว่าเขากำลังหาประโยชน์กับลุงพลนะพูดง่ายๆหาประโยชน์กับลุงพล หาประโยชน์ เพราะเขาจับประเด็นได้ว่าเขาด่าแล้วมีคนฝั่งตรงข้ามลุงพลนี่ชอบ ชอบก็ คนของลุงพลออกเขาไม่สนครับเพราะว่ามีคนเติมอยู่ตลอดเวลา นะครับเขาเขาคิดว่าเขา เขาค้นพบ ฝั่งตรงข้ามลุงพลเขาจึงไม่กลัวลุงพลเขาจึงด่าลุงพลนี่แหละครับ ถ้าสมมติว่าเขาด่าลุงพลแล้วคนออกแล้วยวบยวบลงแล้วไม่มีคนเติมเนี่ย คนเหล่านี้จะหยุดครับ แต่เมื่อเขาเห็นว่าเฮ้ยยิ่งด่ายิ่งดีอ่ะ เขาก็จะเดินหน้า นะครับ ดังนั้นเรื่องบุคคลนี้แต่ละคนก็ทำคอนเทนต์ถึง คนหน้าขาวนี้อยู่ก็ถือว่าก็โอเคนะ คือมันทำให้เห็นนะบางคนก็เอาข้อมูลบางอย่างมาให้เห็นว่ามันเป็นปริศนาของบุคคลนี้อยู่นะ คุณมองยังไง คุณถึงบอกว่าเขามีคุณค่าที่สุด ในคดีนี้ มีเจ้าปู่มี น้องนุ้ยมีมาดามมีปู่มุนีมีท่านธนันก็ แล้วก็ผู้พัน สาธยายมาหมดแล้วครับสำหรับบุคคลคนนี้ นะครับ ส่วนผมก็จะมาพูดในทำนองหลักการเฉยๆนะครับ เพราะว่าบุคคลคนนี้ จริงๆแล้วมันก็อยู่ใน ในกลุ่มบุคคลที่มีคนเชื่อว่า มีคนเชื่อว่าพูดว่า พฤติกรรมหลายอย่างมาน่าจะทำให้เข้าใจว่า อาจจะอยู่ในทีมงานหรือเปล่า อันนี้เขาพูดกัน การดึงข้อมูลมาต่างๆเพื่อให้ ให้เห็นว่าเฮ้ยเพราะว่าการดึงข้อมูลเก่าๆมาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราไปกล่าวหาเขานะครับ แต่มันเป็นข้อมูลแต่ว่าเรากำลังหาคนร้าย เรากำลังหาคนร้ายนะครับ ดังนั้นทุกคนก็พยายามจี้ไปในจุดต่างๆที่เห็นว่า มีส่วนเกี่ยวข้อง ส่วนตัวผมเองจะเห็นภาพเขาอยู่ในมุมที่ ในมุมที่ มันขัดแย้งกับข้อเท็จจริงไปหมดเลย ขัดแย้งกับข้อเท็จจริง นะครับ ซึ่งหลายคนก็พูดไปหมดแล้วนะครับว่าบุคคลนี้มันมีข้อขัดแย้งไปหมดเลย มันมีหลายอย่างต้อง ใครจะตอบได้ถ้าถ้าเขาไม่เป็นคนตอบนะครับ เจ้าปู่เนี่ยโอ้โหชัดเจนมากเจ้าปู่พูดเกี่ยวกับบุคคลนี้ชัดเจนมากน้องนุ้ยพูดชัดเจนมากครับ นะน้องนุ้ยพูดชัดเจนมาก ดังนั้นบุคคลนี้ ส่วนตัวผมไม่มีค่า และ การที่เขามาอยู่ปัจจุบันเนี่ย แสดงว่าเขา หนีไม่พ้นแล้ว เขาสามารถทำให้เนียนไม่ได้ครับ ถูกจับว่าคุณไม่ได้มาช่วยลุงพลเลย คุณมาทำคอนเทนต์ นะครับ ตอนนี้ก็ถูก เจาะจนเละเทะหมดแล้ว จนทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่าบุคคลนั้นทำให้ลุงพลป้าแตนเสียหายเสียใจ การเปิดโปงความจริงครั้งนี้แล้วก็ทำให้เขากลับไปอยู่ที่เดิมอีก แล้วก็โจมตีลุงพลก็ทำให้เห็นว่า มันทำให้หลายคนต้องตายไปกับเขาอะ ตายในข้อเท็จจริง ตายในข้อเท็จจริงกลับตัวไม่ได้ตายไปหมดเลย